เราได้เล่นเป็นแอชลี่ครับผม หนูน้อยทำไมมาใจกล้าตอนนี้ คือเล่นเป็นลีออนมันยังมีแบบ มันยังมีปืนไงแต่แต่แต่หนูไม่มีอะไรเลยอะ
โอเค ฉันต้องหาแสงไฟก่อน
เออโอเค อ่ะอันนี้ใช่ไหม เก็บมาเลยครับ เอ้ยเสียงอะไรอะ เราเล่นเป็นแอชลี่เราเก็บของได้ไหมเปิดแผนที่สิ อุ้ยมีสมบัติเต็มเลยอ่ะ เก็บได้ไหมแป๊บนึงนะ หรือว่าต้องรอลีออนมาก่อน ไม่เป็นไร เราไปกันก่อนครับน่าจะเก็บไม่ได้นะน่าจะต้องรอลีออน โอ้โหแล้วบรรยากาศ ก็คือเกมสยองขวัญเนี่ยมันจะน่ากลัวคูณสองถ้าสมมุติว่าเราเป็นตัวละครที่ ทำอะไรไม่ค่อยได้นะ อย่างเช่นสถานการณ์ที่เราเจออยู่ตอนนี้นะครับทุกคน เอาละ ผมว่าอือหือ มีสตาฟสัตว์เต็มเลยนะ โอ๊ย อืม
อย่าทำให้ฉันกลัวแบบนี้สิ
เหมือนกันไอ้หนูนี่ไงนี่ไงหนึ่งตัวแต่เราจัดการไม่ได้ใช่ไหม น่าจะตัวนี้นะโอเค น่าจะต้องรอลีออนมาก่อน ไป ผมบอกเลยนะครับว่า ตอนนี้ผมกลัวมาก ทุกคน ทุกคนว่ามันตื่นไหมผมว่าตื่น ค่อยๆย่องนะ ค่อยๆย่อง
นั่นใช่นาฬิกาหรือเปล่านะ
มีนาฬิกาอะไรเหรออันนี้มีบันทึก เส้นทางสู่สุสานลับเหล่าบรรพบุรุษที่หลับไหลจะตอบรับ กับช่วงเวลาที่เหมาะสมหากเจ้าแสวงหาพรจากพระเจ้าก็จงอย่าได้กลัวซึ่งความมืด ตรงนี้มีไห เอ่อ ทางนี้ไปได้ไหม ไปได้ โอ้ทางยาว แล้วตรงนี้ล่ะ อันนี้คืออะไรหรอ นาฬิกาเคลื่อนย้ายได้ เรายังไม่รู้นะว่าต้องเคลื่อนย้ายยังไงนะ เอ่อมาทางนี้ก่อน ทุกคนตอนนี้ผมกลัวมาก คือแบบ จากพ่อหนุ่ม สุดเท่สุดคูลทหาร เอ้ยไม่ใช่ทหารหน่วยรบพิเศษหน่วยอะไรสักอย่างหนึ่งสปายใดๆก็แล้วแต่กลายมาเป็น หญิงสาวที่ไร้ทางสู้ เอาล่ะทุกคน ย่องแบบสุดชีวิตตอนนี้คือผมเอาตัวห่างจอเยอะมากนะ <laughs> ตัวนี้มีกุญแจไขได้
มันล็อก
โอเค ปะ น่าจะไม่มีอะไร หรือปะโอ้โหแล้วตรงนั้นคือ มีผ้าคลุมด้วยนะ อืม เอ้ย ตรงหน้าขนาดเจอแล้วยังแอบกลัว ตรงนี้อีกหนึ่งนะ ทุกคนเชื่อป่ะเดี๋ยวมันตื่น ไอ้ผ้าคลุมพวกเนี้ยเดี๋ยวพอเราเก็บอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งปุ๊บ ตื่นเลย ตรงนี้คือ วางได้อ๋อโอเค แล้วเก็บมาต่อได้ไหม ถ้าเก็บก็ปิดทางโอเคถ้างั้นมาทางนี้ก่อน
มันทางตันเนี่ย
อืมไม่มีอะไรถ้างั้นก็ทำเมื่อกี้แหละครับถูกแล้ว ไป อ่าตรงนี้โอเค ไอ้ยแป๊บนึงนะทุกคนเชื่อป่ะ กดเสร็จปุ๊บมาเป็นล้าน เตรียมตัวให้พร้อมครับไป อ๋อไม่ใช่
บันไดลับนั่นเหรอ
มันคือทางขึ้นนะ
มันต้องพาเราไปห้องลับสักอย่างแน่เลย
โอเค มาแอสซี่ เราอยู่กับเธอเสมอย่อง <laughs> ย่อง <laughs> น่ากลัวจัดอะ คืออย่างลีออนเราเอาปืนยิงมันได้ไงแอสซี่ทำอะไรได้ตอนนี้ <laughs> เอาโคมไฟปาใส่ <laughs> ตัวนี้มีไห เตะไม่ได้นะ กุญแจโอเค
พวงกุญแจเหรอ
และ ได้ยินเสียงไหมครับทุกคน นั่นแหละครับทุกคนมันมาแล้วครับตรงนี้ทำอะไรได้อ๋อไม่ใช่ โอเค ผมว่าชัวร์ป้าบ มันมาแล้วครับทุกคน เราต้อง step ดีหน่อยขวา โอเคเอ้ยนั่นไงทุกคนเห็นไหมครับ
ไม่ได้
ส่องไฟใส่หน้าเหรอเอ้ยอะไรเนี่ยเชียดเชียดทุกคนแล้วไขกุญแจเลยครับเร็ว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 แอสซี่ไปเร็ว
ต้องใช้ดอกไหนเนี่ย
เอ้า แล้วดอกไหนอะ ดอกนี้ไหม ไม่ใช่ อ่ะดอกนี้อะ ไม่ใช่ดอกนี้ไหม โอเคได้แล้วไปไปเลยไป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 เร็ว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 ไปต่อกดเลยแอสซี่โอเค โอเค ได้อยู่ครับทุกคน ฮ่า อ้าวลิฟต์
อะไรอีกเนี่ย
ไม่จบง่ายๆใช่ไหม ลิฟต์เสียนะครับ แล้วเรามาที่ห้อง อะไรสักอย่างหนึ่ง ปาขึ้นไปแอชลี่ เมื่อกี้นี้มันมีให้เราส่องไฟได้นะน่าจะสตันศัตรูหรือเปล่า ตรงนี้มี
ลีออน
อ่า
คุณโอเคไหม
รอก่อนนะฉันกำลังหาทางอยู่
ลีออนปลอดภัยนะครับ แสดงว่าตอนเนี้ย เราไม่ปลอดภัย <laughs> เพราะลีออนก็ ดูปกติดี
ต้องหาทางเปิดนี่ให้ได้
เราต้องหาทางไปเปิดอันนั้นนะโอเคมีจุด save ตรงนี้มีนาฬิกา โอเคเอ้ยแป๊บนึงนะ ผมจำได้มันมีรูปปั้นตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ไปไหนแล้ว <laughs> เอาละครับทุกคน อันนี้คือบันทึกบรรณารักษ์ตราประจำตระกูลกุญแจที่ช่วยออกไปจากที่นี่ได้ก็คือตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลซาลาซาการจะหามันให้ได้ ฉันต้องไปเผชิญอันตรายยังสถานที่ซึ่งมีชุดเกราะต้องสาปรออยู่มันคือห้องอนุสรณ์ผู้ล่วงลับ โอ้พระเจ้าผู้เมตตาโปรดสำแดงความเที่ยงธรรมให้แก่ปีศาจร้ายผู้เหลิงในอำนาจลามอนซาลาซา และโปรดอวยพรให้กับแสงสีฟ้าที่จะคอยปกป้องผู้รับใช้อันแสงซื่อสัตย์ ก็คือโคมไฟของเราใช่ไหม อันนี้คือไม่ได้
ช่องนี่มีไว้ทำอะไรกันนะ
เอาไว้เปิดไอเทมแน่นอน เนี่ยน่าจะเอามาใส่แล้วก็เปิดประตูนี้ อันนี้คือ
เข็มมันขยับได้นี่
อ่าฮะ ขยับได้ แล้วยังไงต่อ น่าจะเป็น key item โอเคไม่เป็นไรเราไปกันต่อดีกว่าครับ ตรงนี้มีบันทึก บันทึกที่เขียนอย่างลวกๆเจ็ดเก้า เจ็ดกับเก้าโอเค
หรือว่า
เจ็ดกับเก้า ตรงนี้มีอะไรไหม มีสมบัติ ไขได้ ดอกนี้ไหม ลองดูก่อน ลองทุกดอก โอเคเหลือดอกเดียวแล้วนะครับ โอเค เปิดมาเป็น ไพลิน ขอดูอันนี้ใหม่อีกทีนึงก่อน เจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้า เนี่ยเราเราทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย น่าจะต้องรอลีออนมานะ เฮ้ยตรงนี้คือ อ๋อไม่เกี่ยวกัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน เจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้า เก้าคืออันนี้ แล้วเจ็ดอะ อ๋อเราต้องหมุนไปเรื่อยๆนะ โอเค มาเจ็ด ประมาณนี้ถูกไหม เจ็ดกับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เก้า เจ็ดกับสิบสอง น่าจะเป็นเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าโอเค เรียบร้อยไหมโอเคเรียบร้อยครับผม
ใช่แล้ว
เก่งมากแอสซี่
ฉันจำได้ว่าฉันเคยเห็นนาฬิกาแบบนี้อีกนะ
อือหือ ทางเดินยาวๆใช่ไหมโอ้โหคิดไม่ผิดจริงๆลงไปใต้ดินซะด้วย เอ้ยนั่นไง ส่องไฟใส่มัน ส่องได้ไหม นี่ไงส่องไฟใส่เอ้าเอ้ยส่องไฟแล้วโอเค โอเคได้อยู่อ้าวแล้วไปไม่ได้โอเค มาแล้ว แอสซี่เร็วเข้า เร็วเข้ามันมาแล้วเร็วเข้าไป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 โอเคทางไหนโอ้โห
ไปให้พ้นนะ
โอ้โหนี่ไงเหรอส่องไฟใส่โอเคยังไงต่อออกขวาไหม ไม่รู้เหมือนกันไปก่อนจังหวะนี้
อย่าหันไปมอง อย่าหันไปมอง
ทางนี้ไหม อ่ะ อันนี้คือ เจ็ดกับเก้าเหมือนกันเหรอ ลองดูสิ ไม่ใช่ เอ้ยใช่ถูกต้องโอเคดีเอ้ยมันมาแล้ว ส่องไฟใส่มันโอเค ไปต่อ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  ไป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 โอ้โหแล้วยิ่งลงไปลึกขึ้นเรื่อยๆเอาละครับทุกคนสนุกแล้วครับ บอกเลยว่า เล่นแอสซี่นี่ระทึกกว่าลีออนอีกนะ มาตรงนี้มีอะไรไหมซ้ายขวา ไม่มีอะไรนะ โอเค ตรงนี้คือ กดลิฟต์ได้อ่า
เราสิ เราสิ
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วยังไงดีไปก่อนโอเคท่านไปไปเลยเปิดเร็วเร็วโอ้โหโอ้โหแล้วส่องไฟใส่ บ๊ายบาย อ้าวไม่ได้ขึ้นเหรอลง
กันทีกับชุดเหรอ
ชิบหายแล้วทุกคน โอ้โห เป็นล้าน ทุกคน
ก็เพิ่งบอกว่าพอกันทีไงเล่า
เออ โอเคมันอยู่ไหนมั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 นจะตื่นไหม เอาละครับ ตรงนี้คืออ๋อ โอเคนะ มีสองฝั่งใช่ไหม มีฝั่งเดียว ผมว่าเป็นผมว่า อ่ามีตรงนี้อีกนะ แล้วก็ มันมีสี่จุดผมว่าเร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 าจำตำแหน่งไว้ก่อนเพราะถ้าเราไป เราไปตรงไหนสักที่เนี่ยมันน่าจะมันน่าจะตื่นตรงนี้เป็นงู โอเค ตรงนี้เป็นกวาง กวางผมกลัวมันตื่นมากนะ โอเค นก มีไหด้วยนะ ทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้จริงเหรอ อืม โอเคน่าจะไม่ได้จริงๆนะครับ เอาล่ะ นกกวางงู แล้วก็สิงโต ไปดูนกก่อน นกอยู่นี่นกเสร็จแล้วก็ นกแล้วมากวาง แล้วงูอยู่ไหน อันนี้สิงโตไม่ใช่แล้วม้าน้ำสิงโตอะไรล่ะ นก กวางงูสิงโตนก แป๊บนึงนะกวาง หากวางก่อน กวางน่าจะอันนี้ โอเคนกกวาง นกกวางงู โอเค ไปครับ นกก่อนเลย นั่นไง นั่นไงทุกคน
ให้ตายสิ
แล้วกวางอยู่ไหนโอ้โหลืมเลย เอา นี่ก่อน โอเค กวางอยู่ไหนวะไม่ใช่ เอ้ยอืม นี่ใช่ไหม ไม่ใช่อีก
ไปให้พ้นนะ
หรือว่าแค่ยิงให้มันหรือว่าแค่จัดการให้มันเรียบร้อยให้ครบก็พอ อ่ะตรงนี้ก่อนเลย เฮ้ยโอเคอืม เฮ้ยโอ้โหมาอีกแล้ว มามาไม่ช่างมันแล้วอ่ะตรงไหนก่อนก็ได้ไปมันมันไม่น่าจะเรียงหรอกใช่ไหม เอาสตาร์ทก่อนเลย สตาร์ทก่อนโอเค เหลืองูครับเหลืองูไปแปลงูต่อ โอเค เรียบร้อย แล้วอือหือ เอ้ยโอ้โหโอ้โห ไปเลยครับไปเลยครับจังหวะนี้ไม่ได้แล้วไปเร็วแอสซี่ ไม่ต้องสนอะไรแล้วไปต่อเลยพุ่งตรงไป โอเคเอามาอีกเหรออ๋อไม่ตื่นตกใจโอเค ไปต่อไปต่อไปต่อ ตรงนี้คือ
อะไรเนี่ย
อ๋อฮะ โอเค วางอีกอันนึงใช่ไหมชัวร์ป้าบวางเลยครับ อ๋อ พระจันทร์เสี้ยว แล้วก็อ๋อโอเค ต้องสลับกันนะ โอเค แบบนี้ใช่ไหม มาแทนกันก่อน แล้วพระจันทร์น่าจะอันนี้หรือเปล่า ไปลองดู ไม่ใช่นะ มันดูได้ไหมอ่ะ เฮ้ยพระจันทร์อันนี้อันนี้ถูกแล้วนะ อันนี้พระจันทร์ถูกแล้ว อันนี้น่าจะวงกลมอ่าโอเคครับถูกต้อง แล้วก็ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ตื่นไหมอ่ะเป็นล้านเลยนะ โอเคเอ้ยเราได้ ตราสัญลักษณ์ของรามอนใช่ไหม โอเคเรียบร้อย ทุกคนครับ หลังจากที่เรากดปิดปุ๊บ มันตื่นเป็นล้านแน่นอนเราน่าจะต้องวิ่งสี่คูณร้อย ทุกคนครับพร้อมไหม สามสองหนึ่ง
ไม่
ไปครับทุกคนเอ้า
ไม่ไม่อย่าเพิ่งดับนะ
เอ้า
อีกแล้วเหรอฉันจะไม่ไหวแล้วนะ
ไปเลยหลบเลยหนีออกมาเลยอ๋อมุมกล้องมันเปลี่ยนให้เรานะครับไปไปไปเร็วเร็วเร็วแอสซี่ ไม่ต้องสนใจอะไรแล้ว โอ้โหตรงนี้หลายตัวจัดยังไงอะ แล้วย่อตัวไปโอเคไปเร็วไปเร็วไปเร็วข้างหน้ามีหนึ่งตัวนะ
โอเค อัศวินแสนดีอยู่นิ่ง ๆ ไว้นะ
มันจะนิ่งให้อีกนานไหมแอสซี่รีบไปเร็ว ตรงนี้หนึ่งตัว เราจู๊ขวาแล้วก็ ตรงไปที่ประตูนะครับ ไป แอสซี่ จู๊ขวาจู๊ขวาเอ้ยอืออือตรงนี้หนึ่งตัวแล้วยังไงต้องไปต่อไอ้โอ้โหเกือบโดนเปิดลิฟต์เปิดลิฟต์เร็วเร็วเร็วไปไปไปกดลิฟต์เลยครับเอาละ ลาก่อนพวกโง่ลาก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ใจหายแวบ แล้วชั้นนี้ใช่ไหม อ๋อต้องขึ้นไปอีกไม่จบไม่จบ ไปเยาะเย้ยมันซะด้วยแย่โอ้โห โอ้โหวิ่งไปเลยครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ จังหวะนี้ครับบอกเลยว่าไม่หยุดไปอย่างไม่หยุดยั้ง ฝั่งเอ้ยทางไหนดีอะขวาร้ายซ้ายดีเอ้ยประตูเหรอประตูก่อนไป ใช่ไหมไม่รู้ล่ะไปก่อนเลยจังหวะนี้ผิดก็ว่ากันเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมา ตรงนี้ใช่ไหม มัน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 น่าจะใช่แหละเพราะว่ามันมีมันมีมามันมีมาดักมันมีมาดัก โอเคขึ้นเลยครับถูกต้องนะ
อีกนิดเดียว
ไปต่อ ไปแอสซี่เป็นกำลังใจให้สู้ๆฮึบนิดเดียวออกซ้ายใช่ไหมใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดทาง ทางไหนอ๋อตรงนี้โอเคไปใส่ตาสัญลักษณ์ใส่เลยครับ โอเค
โอเค เอาล่ะ
ไปต่อ โอเค
ลีออน
ลีออนมาช่วยแล้ว
แอชลีย์ คุณโอเคนะ
ฉันโอเค
โอเค ขอเวลาเดี๋ยวนะ ฉันจะพาคุณออกมา
ฉันจะไม่ชมชุดเกราะอีกแล้ว <laughs> ฉันจะไม่อยากให้นายใส่ชุดเกราะอีกแล้วลีออน <laughs> โอ้โห เอาล่ะ มันจะตื่นไหมเนี่ย กุญแจตก
เฮ้ ลองใช้นี่
อ่า
ลงมาได้ไหม เดี๋ยวผมรับคุณเอง
ได้ คิดว่านะ
โอเค เอาล่ะไขเลยลีออน อ้าว
แอชลีย์
อ้าว
ช่วยด้วยฮะ
เฮ้ย เอ้ยเอาน้องหนูไป มามาเจอกันก่อนมา แล้วโอ้โหแล้วหันมามองเฉยๆนะไม่ไม่ไม่สนใจเลย
ไม่ไง
โหแอสลี่ แล้วจบ chapter เลยครับ แอสลี่อุตส่าห์แบบมีความกล้าแล้วอะ เสียดายคือน้องอะกล้ามากที่จะบุก บุกมาช่วยลีออนทั้งทั้งที่ตัวเองก็ มีความกลัวอยู่แต่ว่าเหมือนกับ ไม่อยากที่จะเป็นตัวถ่วงลีออน สุดท้ายโดนจับ โอ้โห เนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆนะครับต้องบอกเลยว่า เดี๋ยวเราต้องไปช่วยน้องให้ได้ใน part หน้านะครับโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวดูบทสรุปกันก่อนครับ โอเคครับเราเราเล่นไปทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสี่นาทีนะผมอาจจะตัดเป็นสอง part นะครับเพราะว่า นานมากเลยอะโอเคครับสำหรับ part นี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้แล้วก็อย่าลืมตามใหม่ใน part สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้แล้วก็อย่าลืมติดตามใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปช่วยแอสซี่กันใน part หน้าครับสวัสดีครับ